ว้าว เปิดงานเสื้อยืด ecoprint ผืนที่หกนะคะ ห่ม Logwood เข้มข้นเลยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ โอ้โห อันนี้เป็นเสื้อยืดโปโลนะคะ ธัญญาแบบทำแบบ พรีเมียม คืออยากให้เวลาซักสีส่วนเกินแล้วสีก็ยัง อยู่ อีกนะคะ อยู่เข้มอยู่เนาะ ก็เลยใช้ Logwood เอ่อ สามซอง เสื้อแค่สองผืนประมาณซองครึ่งนะคะ น้ำก็ใส่ไม่เยอะเลยนะคะ ใส่น้อยเพื่อที่เขาเข้มข้นที่สุดนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นยังไงนะคะ โอ้แอบแง้มดูแล้ว สวยนะผืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบว่านเทวดานะคะ ที่หลุดออกไปแล้วนี่เป็นแคนาค่ะ ใบแคนาคือสวยคมชัดมากแล้วเขาเล่นสีเล่นเงาเหมือนแบบระบายสีค่ะพี่ๆเขามีความเข้มความอ่อนเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นศิลป์ใบไม้ก็คือจิตรกรธรรมชาติเนาะ ก็คือเขาระบายสีเล่นสีให้แบบสวยมากนะคะ เราไม่ได้ระบายเองเนาะ คือเป็นความงามที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้จริงๆเลยนะคะ อันนี้เป็นใบเฟิร์นให้สีม่วงนะคะ โอ้โห ใบปีบ ใบปีบสวยมาก ฟอร์มใบก็สวยและสีก็สวยมากนะคะ อันนี้เป็นใบไม้ไม่ทราบชื่อ แต่น่าค้นหาอยู่ ครั้งต่อไปต้องเอามาเพราะว่าสวยมากนะคะ แล้วใบนี้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน สีเขาจะออกเลอะๆดู ดูเป็นอาร์ตอาร์ตนี่ธัญญาชอบนะ เพราะว่าเขาแบบว่าสีเขาจะผสมกันเอง แล้วใต้ท้องใบก็จะมีสีเหลืองแล้วก็มีจุดๆอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเราแต้มสีลงไปเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความงามที่อยู่ใต้ใบไม้ พี่ๆก็เห็นไปพร้อมกันกับธัญญาเลย แล้วก็แกะดูพร้อมกันนะคะ เราไม่ได้แต้ม แต้มสีแต่อย่างใดเนาะ คือมันเป็นความงามจากธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกสักค่ะ โอ้ยสัก ดอกสักอันนี้สวยนะ เมื่อสักครู่เขาเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าอันเนี้ยยอดเขาก็จะออกสีม่วงสวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสบู่แดงค่ะ ให้สีเขียวสวยมากเลย นี่คือมะรุมมะตุ้มนะคะ ใบมะรุมค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นใบแคนานะคะ โอ้โห ชอบมากเลยแคนานี่คือนางเอกเลย คือเขาให้สีและให้ฟอร์มสวยมากที่สำคัญคือทุกใบของเขาเหมือนเราระบายสีจะมีความเข้มอ่อนให้เราเห็นนะคะ นี่ก็จะเป็น ใบ อะไรนะคะเนี่ย มะยมหวานนี่ แล้วก็สลับกับแคนา แคนาใบแก่กับใบอ่อนก็ให้สีไม่เหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็แต่งแต้มด้วยดอกสัก อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็ก โอ้ย ขี้เหล็กสวยมาก นี่ค่ะ ขี้เหล็กป่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สบู่แดง สบู่แดงเขาก็ให้สีเขียว สวย นี่ก็สบู่แดงนะคะ นี่ก็จะเป็น ปีบ แล้วก็ โอ้โห มัดรุม มัดรุมให้สีม่วง นี่ จะมีรอยย่นนิดหน่อย ชายเสื้อเกิดจากรอยพับ เป็นศิลปะ เป็นร่องรอยของงานทำมือนะคะ นี่ เสื้อตัวนี้จะไซส์ L นะคะ ไซส์ L พื้นของเขาก็จะเป็นสีเหลือง อันนี้เป็นผืนที่ธัญญาทำคลิปก่อนวางด้วยนะคะ นี่ค่ะ จากใบไม้สีเขียวๆนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีต่างๆ ที่แบบว่าสลับกันเล่นสีกันคือสวยมากนะคะ มีทุกโทนสีเลย แล้วแต่งแต้มด้วยดอกสักแล้วก็ดอกก้นจ้ำคือเพิ่มสีสันความงามให้เขานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังกันเลยค่ะ โอ้โห ผ้าห่มคือสวยมาก งานด้านหลัง ว้าว สวยจริง ตรงนี้ธัญญาจะวางใบปีบไว้ตรงแขนแล้วก็ยาวมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกผืนมันก็จะมีรอยย่นตรงตรงรักแร้นิดนึง ตรงแขนนิดนึง เพราะว่าแพทเทิร์นของงานโปโลเนี่ยเขาเขาแบบจะแปลกเนาะ เวลาวางมันจะมันจะแบบย่นย่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยก็จะเรียบอยู่ พยายามไม่ให้ย่นมากนะคะ อันนี้เป็นดอกสักนะคะ นี่ใบแคนาค่ะ นี่ใบมะยมหวาน ใบมะยมหวานก็สวยดีค่ะ นี้ใบมะรุม นี่ใบไม้แปลก แล้วก็ดอกก้นจ้ำ อุ้ยดอกก้นจ้ำคือสวยมาก นี่ใบเพกาค่ะ ใบเพกาให้สีส้มสวยมาก แล้วมีแต่งแต้มนะคะ ใต้ท้องใบมีเม็ดดำๆ น้ำตาลเข้มเนาะ นี่ค่ะ เหมือนระบายสีอีกแล้วนะคะ อุ้ยอยากลุ้นใบสัก ว้าว ใบสักอันนี้เป็นใบสักเขียวนะ ไม่ได้เป็นใบสักสีม่วง สีเขาก็เลยไม่แรงมากนะคะ ว้าว ใบจิงจ้อให้สีม่วงสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบมะรุมค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นใบสบู่แดงค่ะ นี่ก็จะเป็นนนทรี นี่ใบไม้แปลกของเรา ขวางมาเลย ให้สีสวยมากอ่ะ อุ้ยใบนี้ให้ออกสีม่วงเยอะนะคะ แล้วก็แกมน้ำตาลแกมเหลือง อุ้ยสวยอ่ะ แต่ละใบเขาก็ให้สีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ใบนี้ให้ออกม่วงเยอะ ใบเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีม่วงไม่ค่อยเยอะ แล้วก็แกมเหลืองพี่ๆดูค่ะแบบ อุ๊ยทำไมมันสวยแบบนี้เนี่ย <laughs> สวยมากแบบ อุ้ยดูกี่ครั้งก็แบบตื่นเต้นในความงามของเขา อันนี้ก็ใบแคนาค่ะ คือแบบไล่สีตัดกันได้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เล่นมาม่วงเขียว แล้วก็ส้ม แล้วก็ตัดเขียว แล้วก็แบบ อื้อหือ ผืนนี้ ผืนนี้สวยมากค่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วผืนนี้